สวัสดีครับ ผมเนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Productive Dose อี พี ที่ ห้า นะครับ ใน อี พี นี้ก็อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือวัยทำงานของเรานะครับ เราก็จะมีงานใหญ่ใช่ไหมครับ งานใหญ่นั้นก็คืองานที่เรามีภารกิจย่อยๆ งานย่อยๆ ที่เราจะต้องทำให้เสร็จแต่ละชิ้นงาน แต่ว่าทีเนี้ยการที่จะคอยติดตามว่าแต่ละงานเนี่ย อันไหนเราทำเสร็จแล้ว อันไหนเรากำลังทำ หรืออันไหนเรายังไม่ทำเลยเนี่ย ก็ยากใช่ไหมล่ะครับ ก็เลยมีเทคนิคเทคนิคนึงเกิดขึ้นมาครับ เทคนิคนั้นชื่อว่า Kanban Board เป็นเทคนิคที่ทำให้เราสามารถติดตามการทำงานต่างๆ ที่เป็นงานย่อยได้ครับ แต่ในปัจจุบันเราไม่จำเป็นต้องมีกระดานใหญ่ หรือว่ามี Post-it มากมายเพื่อมาแปะแล้วครับ เรามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Trello เป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้เรานั้นสามารถใช้ Kanban Board ได้ง่ายแค่เพียงปลายนิ้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า Trello นั้นทำยังไงบ้าง
ทุกคนอาจจะสงสัยว่า Kanban Board คืออะไร มันก็คือเครื่องมือช่วยควบคุมขั้นตอนการทำงานหรือว่า Workflow ของงานนั่นเองครับ โดยแต่เดิม Kanban Board เป็นเพียงกระดานไวท์บอร์ดที่ทำเป็นตาราง มีการแบ่งขั้นตอนหลักๆ สาม ส่วน ก็คือ To Do Work in Progress แล้วก็ Done นะครับ โดยใช้กระดาษ Post-it เขียนรายละเอียดต่างๆ ติดไว้บนบอร์ด เพื่อใช้ในการสื่อสารให้คนในทีม ได้รับรู้สถานะปัจจุบันของงานที่กำลังทำครับ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำตัวแอป Trello ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ใช้ Kanban Board ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ หรือจะเป็นผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือหรือว่าแท็บเล็ต ซึ่ง Trello เนี่ยแหละครับ จะมาเป็นตัวช่วยให้เราสามารถบริหารโปรเจกต์ให้เป็นระเบียบได้ โดยกระบวนการทำงานของ Trello จะประกอบไปด้วยโครงสร้าง สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ Board List แล้วก็ Card นะครับ ซึ่งบอร์ดหมายถึงตัวโปรเจกต์หรือว่าหัวเรื่องงานที่เรากำลังจะทำ List ก็คือรายละเอียดต่างๆของงาน และสุดท้ายก็เป็นหัวข้อปลีกย่อยที่อยู่ใน List อีกทีก็คือ Card นะครับ เราสามารถลงทะเบียนเพื่อใช้งาน Trello ได้ฟรีๆด้วยอีเมลนะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของ Trello แล้วให้เราเลือกการสมัครหรือว่า Sign up จากนั้นเราก็สามารถเลือกบัญชี Google หรือ Microsoft ที่เรามีอยู่แล้วเพื่อใช้ในการสมัคร Trello ได้แบบง่ายๆเลยครับ เมื่อได้ Account ของ Trello มาแล้วนะครับ เราก็สามารถสร้างบอร์ดงานของเราได้เอง โดยเลือก Create Board หรือจะใช้เทมเพลตที่ Trello มีให้ก็ได้นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถกำหนดได้ด้วยว่าจะให้บอร์ดของเราเป็น private ที่มองเห็นเฉพาะในทีม หรือว่าจะเปิด Public ที่บุคคลภายนอกสามารถค้นหาบอร์ดของเราได้นะครับ สำหรับการเชิญคนอื่นเข้ามาใช้ร่วมทีมกับเรานั้น ให้เราคลิก Invite นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ email address แล้วก็ชื่อของคนที่เราต้องการเชิญครับ จากนั้นเราก็สร้าง list เพื่อจัดหมวดงานออกเป็นส่วนๆ หรือว่าแบ่งงานตามสถานะของงานได้ครับ ภายใน list นั้นสามารถเพิ่มการ์ดเพื่อสร้างหัวข้อย่อยของงาน ใส่รายละเอียด รวมถึงกำหนดผู้รับผิดชอบงาน Trello ยังมีลูกเล่นในเรื่องของการกำหนดหรือว่าแยกประเภทของงาน หรือ list ที่อยู่ในบอร์ด โดยการใช้แถบสี และสามารถแนบไฟล์ ใส่สถานะการทำงานแต่ละขั้นตอน ไปจนถึงการตรวจสอบการส่งงานก็ทำได้เช่นกันครับ นอกจากนี้ใน Action ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีก ยกตัวอย่างนะครับ Move ก็คือการย้ายการ์ดไปที่ list อื่นๆ หรือย้ายข้ามบอร์ดไปเลยก็ได้ Archive เก็บการ์ดไว้ในหมวดหมู่ของ Archive ครับ สำหรับแพ็กเกจฟรีของ Trello นะครับ จะจำกัดการสร้างบอร์ดได้สูงสุดเพียงแค่ สิบ บอร์ดต่อพื้นที่การทำงาน และสามารถอัปโหลดไฟล์ลงไปได้สูงสุดไม่เกิน สิบ เมกต่อไฟล์ แต่ในมุมมองผมคิดว่าสำหรับนักศึกษาอย่างเราๆ แพ็กเกจฟรีก็สามารถใช้ได้อย่างเพียงพอแล้ว โดยที่ถ้างานไหนเสร็จแล้วเราก็สามารถลบกระดานนั้นออกก็ได้ครับ